สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกัน ประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily นะฮะตามระบบของเราตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วสิบแท่งก็ยังอยู่สัก สามพัน กว่าจุดเองถือว่าน้อยเลยทีเดียวนะครับเมื่อวันไม่ได้วิเคราะห์นะเราวิเคราะห์วันก่อนว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ที่เป็นการเบรกย่อพักตัวเพื่อสร้าง demand zone นะครับผลปรากฏว่าก็ไม่ไปไหนเลยเนาะทั้งสอง สองวันที่ผ่านมานะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับเพราะว่าจะต้องดู action อีกนิดนึงแล้วถึงจะลงนะเปอร์เซ็นต์การลงมันจะมีอยู่อีกในระดับหนึ่งมันจะเข้าสู่ในโซนที่เรียกว่าอ่า over กับซูเปอร์ยังรออีกสักประมาณเกือบเกือบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะใครเรียนไปแล้วนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กมากนะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นที่เท่านั้นจะนิดเดียวเองนะครับเพราะว่าเป็นรูปแค่เนินนูนๆเท่านั้นนะฮะยังไม่ใช่เป็นภูเขาที่สูงชันสักเท่าไหร่ก็คือยังคงเป็นนะฮะโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นลักษณะการเคลื่อนที่ของโมเมนตัมก็ตั้งแต่นะฮะเส้นแนวจิตวิทยาเส้นสีแดงนะครับที่เริ่มเดินทางแล้วก็คือไม้ที่หนึ่งของเรานั่นเองนะครับส่วน ทำไมนะฮะกราฟยังคงไม่ไปไหนไกลเลยนะครับสอง week แล้วนะครับตั้งแต่เกิดกรอบ sideway นี้นะครับได้มาเป็น แปด เก้า แท่งแล้วนะครับก็มองว่าตลาดนั้นนะครับมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงเราจะเห็นได้ว่านะฮะมีแนวโน้มลดลงมาเรื่อยๆเนาะนะครับส่วนแรงซื้อแรงขายนั้นนะครับเหมารวมไปเลยนะครับว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับแล้วก็มีแนวโน้มมันจะลดลงเห็นไหมครับเมื่อไม่มีปริมาณการซื้อขายเกิดขึ้นนะครับปริมาณการซื้อขายโดยรวมแล้วก็ไม่มีนะปริมาณ volume ก็ไม่มีก็คืออยู่ในโซนเรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นนะฮะในระยะใกล้นะครับยังคงสร้างกรอบ demand zone อยู่นะครับทางเทคนิคนะครับนะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ สี่ ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับเมื่อวันก่อนนะ เมื่อวันก่อนนะครับย้อนหลังไปแปดแท่งนะครับนะเราบอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนโดยลักษณะการเคลื่อนที่นั้นนะครับเขาอยู่ในโซนที่เรียกว่าสุญญากาศโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นลงนั้นจะมีปริมาณที่กึ่งกึ่งหนึ่งแล้วก็ประกอบกับนะครับปัจจัยกระทบค่าเงินและลักษณะการเคลื่อนที่ที่ทางเทคนิคที่อยู่ปลายเทรนนั้นทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นอยู่ในกรอบ sideway กว้างๆนะครับผลปรากฏว่าก็ยังคงเป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับยังคงลงมาทดสอบเส้นแนวจิตวิทยาเดิมของเราอยู่นะครับก็คือเส้นสีเหลืองกับเส้นสีแดงยังคงอยู่บริเวณนี้นะครับส่วนในวันนี้นะฮะในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อแล้วแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะครับถึงหากจะขึ้นต่อเปอร์เซ็นต์การขึ้นมันก็จะมีไม่เยอะแล้วนะครับก็คือมีสักนิดเดียวเองนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับนะฮะโมเมนตัมฝั่งขาลงอยู่ตรงนี้นะครับตรงแนว support เดิมนะฮะตอนนี้ก็โมเมนตัมการเคลื่อนที่ระยะกลางนะฮะลงมาแค่ประมาณ สองพัน จุดนะฮะราคาที่ดีที่สุดหูสามรอ สามพัน จุดถือว่าน้อยมากสำหรับ time frame week นะครับ time frame week นะครับสี่ชั่วโมงนะครับเราดูเป็น time frame week นะครับก็คือการวางแผนในกรอบของ week แค่เรียนไปแล้วนะครับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง time frame อันนี้อยู่บทที่สามนะฮะก็ใครจะเทรด time frame นี้นะครับก็เรียก time frame week นะฮะ เป็นแท่งสี่ชั่วโมงนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขายังคงเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเล็กมากนะครับก็เป็นหลุมๆเท่านั้นนะครับก็คือการเคลื่อนที่ที่อยู่ปลายเทรนเราจะเห็นได้ว่านะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟอยู่ปลายเทรนนั้นตอนนี้นะฮะแนวทดสอบหรือว่าแนว demand zone นั้นค่อนข้างจะไม่เดินทางเนาะกำลังทรงตัวแล้วนะครับหรือว่าการยืด demand zone เนาะก็คือการ sideway ที่เป็น demand zone ออกข้างนั่นเองหรือว่า period ของ demand zone ที่ระหว่าง period ระหว่างต่ำสุดกับสูงสุดนะครับก็คือค่อนข้างจะแคบนิดนึงใครเรียนไปแล้วเนาะเรื่องโซนคาดการณ์นะครับดังนั้นนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้เราจะเรียกว่าการเคลื่อนที่ปลายเทรนนะครับนะฮะใครเรียนไปแล้วเนี่ยอันนี้จำได้เลยนะครับว่าเมื่อเป็นเมื่อเป็น pattern trend ขาขึ้นจะเกิดการพักตัวนะครับแล้วก็กราฟถึงจะเดินทางนะครับส่วนตลาดนะฮะตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายอันนี้ไม่ต้องดูเลยนะครับเหมารวมไปเลยนะครับว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงก่อตัวแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงก็คือไม่มีปริมาณการซื้อขายนั่นเองนะครับและนี้ก็น่าจะรู้ว่าเรื่องของจิตวิทยาการเทรดของนักลงทุนบทที่สองนั้นเป็นยังไงนะครับตอนนี้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟณปัจจุบันใครทำอะไรด้วย action ไหนนะครับก็น่าจะพอมองกันออกสำหรับการวางแผนเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่สี่ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะฮะยังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway นะครับเป็นการจบรอบสัญญาณก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับทีนี้เรามาดูใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงบ้างใครจะเทรดใน time frame week อีก time frame day นะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบ จบรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นที่เกิดจาก Action Market เมื่อวานเท่านั้น เมื่อวานเราไม่ได้วิเคราะห์เราวิเคราะห์กันก่อนว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนแล้วนะครับ ด้วยปัจจัยทางเทคนิคและด้วยปัจจัยและก็ทางเทคนิคนั้นทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟมีโอกาสที่จะสร้างกรอบ sideway กว้างๆซะมากกว่านะครับ ผลปรากฏว่าไม่ไปไหนเลยจริงๆนะครับ ส่วนในวันนี้นะในระยะใกล้นะครับบอกว่าขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนโดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นมันจะมีอีกในระดับหนึ่งแต่นะครับ ลักษณะแบบนี้มองไม่เห็น supply หรือ demand zone จะต้องให้หลุดแนว sideway ไปก่อนนะครับ หากเราจะเนาะ หากเราจะวางแผนนะครับในการเคลียร์ sideway นะฮะใครเรียนไปแล้วนะเรื่องการตีกรอบนะครับ เราเอากรอบแคบดีกว่าเนาะเรากรอบแบบนี้ดีกว่านะฮะกรอบกรอบแคบเมื่อวันก่อนเนาะเราจะเห็นได้ว่านะครับจากจุดตัดหรือราคาปัจจุบันนั้นนะครับจากจุดตัดอยู่ตรงนี้นะครับกับราคาปัจจุบันอยู่ข้างล่างนะตอนนี้ก็ยังคงเป็นกลุ่มที่เป็น sideway up เห็นไหมฮะเป็น sideway up กราฟยังไม่เดินทางนะครับเมื่อเป็น sideway up ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับมีโอกาสที่จะเกิด demand zone แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องทำรูปแบบให้ชัดเจนก่อนนะครับจากแบบนี้นะครับหากเขาจะเกิด demand zone เขาจะต้องย่อลงมาจากราคาปัจจุบันนะครับต้องลงมาไม่ต่ำกว่าแนวเดิมแนว support เดิมก็คือจาก ประมาณ หนึ่งพัน จุดอันนี้ยังไม่นับขึ้นเพราะว่าไม่ใช่ demand zone ที่จะเข้าออเดอร์นะครับก็จากราคาปัจจุบันมันขยับขึ้นมาแค่ สี่ห้าร้อย จุดเองตอนนี้อยู่ปลายนะครับอยู่ปลาย sideway นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงที่เอ้ยโทษทีเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นที่เล็กมากเลยทีเดียวนะทำได้แค่หลุมเนินเนินนูนนูนเท่านั้นนะครับยังไม่เดินทางสักเท่าไหร่ก็ประกอบกับนะฮะสามเหลี่ยม เอส ดับเบิลยู ที่เราตีเมื่อกี้นะครับก็เป็นเรื่องของ sideway up เล็กๆเท่านั้นนะครับจะโผล่ขึ้นมาในระยะกลางเพราะว่าเราดึงมาจากเมื่อวันก่อนสองวันที่แล้วนะครับทำไมกราฟจะคงทรงตัวแบบนี้เคลื่อนที่มา สาม สี่ ห้า วันนะก็เพราะว่า ตลาดนั้นนะครับยังคงมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับแรงซื้อแรงขายนะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลดลงเมื่อไม่มีการซื้อการขายนะครับปริมาณปริมาณผลรวมหรือว่าปริมาณ volume ทั้งหมดก็จะไม่มีนะครับดังนั้นลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับก็จะใช้นะเทคนิคที่เทรดในเทรดสั้นนะเรียกเป็น sniper นะใครเรียนไปแล้วนะกลุ่ม sniper มีหลายออเดอร์เลยทีเดียวนะครับนะฮะเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่หนึ่งชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นกรอบกว้าง sideway นะเป็น sideway กรอบกว้างๆจะต้องรอให้เขานะฮะเคลื่อนที่ก่อนเราถึงจะหา demand zone และโซนคาดการณ์ได้ส่วนกรอบ sideway นี้ก็จะเป็นการเทรดแบบ sniper ซะมากกว่านะครับอันนี้เป็นทางเทคนิคนะครับส่วนนะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินในวันนี้นะครับ week นี้นะฮะยังคงส่งเสริมค่าเงินดอลลาร์ให้มีโอกาสที่จะคงที่นะครับด้วยปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่หนึ่งที่เป็น ตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขสรุปแล้วก็ตัวเลขรายงานนะครับก็ยังคงทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นทรงตัวนะครับอาจจะมีการแข็งค่าขึ้นมาบ้างแต่ประกอบโดยรวมก็ยังยังไม่แข็งแรงนะครับแต่ปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สองที่จะเกิดในคืนนี้นะคืนนี้ก็คือเช้าวันพรุ่งนี้ก็คือประมาณตีหนึ่งนะตีหนึ่งกว่าๆของวันนี้ต่อจากนี้ไปอีกไม่กี่ชั่วโมงนะฮะ ผลการคาดการณ์นะครับว่าปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดที่สองที่เป็นตัวเลขของนโยบายแล้วก็แผนการดำเนินการนะครับก็คือการกำหนดอัตราดอกเบี้ยนะครับดังนั้นนะครับกำหนดอัตราดอกเบี้ยก็คือยังคงที่นะฮะก็คือ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ดอกเบี้ยโดยรวมนะครับก็เป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนะครับซึ่งไม่ยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาเรื่องของ inflation หรือว่าระบบเงินเฟ้อได้ตอนนี้เงินเฟ้อทะลุขึ้นไปเยอะเลยทีเดียวนะครับเกือบสิบนู่นนะครับดังนั้นโดยรวมนะครับนะฮะ กราฟนะส่งผลนะยังส่งผลเพราะอันนี้มันเป็นของดอลลาร์นะฮะยังคงส่งผลนะครับทำให้ราคาทองคำณปัจจุบันนะครับมีโอกาสที่จะทรงตัวนะครับและมีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นแต่นะฮะปัจจัยกระทบค่าเงินหมวดนี้นะครับยามันทำให้กราฟเคลื่อนที่แรงนะครับดังนั้นคืนนี้นะครับปัจจัยกระทบค่าเงินต่างๆนะครับในปริมาณการเคลื่อนที่ของกราฟมีโอกาสที่จะเคลื่อนที่ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ปัจจัยแบบนี้นะครับจะ ทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นแข็งแรงสักพักหนึ่งนะฮะแล้วก็จะกลับเข้าสู่ในสภาวะที่เป็นปกตินะอันนี้บทที่หนึ่งเลยนะครับเรื่องปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับดังนั้นนะฮะกรอบการลงทุนนะครับใน วันนี้นะครับก็น่าจะอยู่สักประมาณ สามพัน จุดนะฮะ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย จุดส่วนกรอบ Money Management เราใช้ของ Week นะครับนะฮะส่วนกรอบ Money Management ก็ประมาณ แปดพัน กว่าจุดนะครับแล้วก็กรอบการลงทุนอยู่ สี่พัน กว่าจุดนะครับก็อยู่ที่สักประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆค่อนข้างจะค่อนข้างจะ มีความเสี่ยงในระดับหนึ่งนะครับสำหรับทางเทคนิคแล้วก็ปัจจัยกระทบค่าเงินที่สวนทางกันโดยสิ้นเชิงแบบนี้นะครับอย่านะฮะดังนั้นหากกราฟไม่เดินทางนะครับกราฟจะเหวี่ยงแค่กรอบกว้างๆเท่านั้นนะครับใครเรียนไปแล้วเนาะเรื่องการคาดการณ์นะครับน่าจะพอจำกันได้เอามาใช้ให้หมดนะครับเทคนิคที่เรียนไปตอนนี้ได้มาใช้เกือบทุกแขนงเลยเนาะนะฮะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะสุดท้ายนะครับเราจะมีเรียนกลุ่มออนไลน์กันนะครับเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งคงจะเป็นวันหยุดเดี๋ยวขอโหวตในกลุ่มนะฮะแล้วก็ติดตามกันมาได้นะครับในกลุ่มของนะฮะในช่อง YouTube ของคนกลุ่มคนบ้าทองนะครับแล้วก็มีไลน์ด้วยนะครับนะมีไลน์ก็แอดค้นหากันได้นะครับเป็นเป็นไลน์แชทนะฮะนะฮะ เป็น Open Chat นะครับก็สุดท้ายนะฮะอย่าลืมฝากกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนหลายๆกลุ่มที่กำลังมองหาแนวทางอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ